อ่าสวัสดีครับ ผมทนายบี
ผมหนึ่ง
ครับผมอ่าทีเนี้ยวันเนี้ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องหมายทางการค้าที่เคยพูดกันไว้ในครั้งที่แล้ว ว่าลักษณะเครื่องหมายการค้ามี อ่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร และผลสภาพบังคับ เป็นอย่างไรบ้างในทางกฎหมาย แต่ทีเนี้ย ผลที่มีสภาพบังคับในทางกฎหมายของเครื่องหมายทางการค้า เราก็มีตัวอย่างกันให้เห็นเนี่ยที่ผ่านมาไม่กี่วัน ของเรื่องของกาแฟของโอปอ เกี่ยวกับ กาแฟที่ใช้คือชื่อเครื่องหมายการค้าเดิมของเขาคือกาแฟมงคล ที่เชื่อว่าเป็นของเขานะ
ครับ
ใช่ไหมปัจจุบันนี้ใช้คำว่าโอคอฟฟี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ใช่
ประวัติความเป็นมาว่าใครจดก่อน หรือจดหลังมีผลยังไงเดี๋ยวต้องให้ท่านหนึ่งเป็นทนายหนึ่งเป็นผู้บรรยายให้ฟังว่า ลักษณะที่สภาพบังคับของกฎหมายที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้และสภาพบังคับ ของตัวระหว่างโอคอฟฟี่ กับกาแฟมงคลณวันที่จดกับไม่ได้จดมีความแตกต่างกันอย่างไร
เออในทัศนะผมนะ คือต้องขอเท้าความนิดนึง ถ้าเผื่อท่านที่ได้มาดู คลิปนี้เนี่ย ไม่ได้ติดตามข่าวเนี่ย ก็จะไม่เข้าใจพูดถึงอะไร คือพูดง่ายๆว่าคุณโอปอเนี่ยกับครอบครัว นะฮะได้ จัดตั้งร้านกาแฟ ชื่อกาแฟมงคล ทำกันมาเป็นระยะเวลานานมาแล้ว โดยที่มีแฟนของน้องชายอดีตแฟนปัจจุบันเลิกกันแล้ว มาช่วยทำด้วย แฟนของน้องชายเนี่ยก็ได้ทำการ จด ชื่อกาแฟมงคล นะฮะ ไว้ เป็นเครื่องหมายการค้า นะฮะ เครื่องหมายการค้านี้ คนที่นำไปจดนะฮะ เป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้า ในกรณีนี้นะฮะ ชื่อกาแฟมงคล ได้ถูกจดเป็นเครื่องหมายการค้า
ครับแล้วมันมีระยะเวลาทั้งหมดกี่ปี
สิบปีฮะ
ครับ
แล้วก็ ในกรณีนี้เนี่ย เท่าที่ติดตามข่าวเนี่ยนะฮะ ทางครอบครัวคุณโอปอก็ได้ ออกแถลงข่าวนะฮะว่ากาแฟเนี่ย เป็นสูตรของคุณพ่อ คุณพ่อของคุณโอปอเนี่ยเป็นผู้คิดค้นสูตรขึ้นมานะฮะผมก็เคยไปอุดหนุนท่าน อร่อยยอมรับว่าเป็นกาแฟที่อร่อยที่สุดในบรรณพิภพ
เพราะว่า
เจ้าหนึ่ง
ท่านชอบดื่มกาแฟเป็นอาชีพนะวันละ
ใช่ใช่ใช่
สามถึงห้าแก้วเนี่ยอย่างน้อยนะ
สามถึงห้าแก้ว ครับผม ส่วน เรื่องของสูตรกาแฟนะฮะ ที่ ได้แถลงข่าวนั้นนะฮะ ในทัศนะผม ด้วยความเคารพ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องหมายการค้า สูตรกาแฟ นั้นเป็น ลิขสิทธิ์ครับ
หรือไม่ก็ความลับ
หรือไม่ก็เป็นความลับทางการค้าสองอย่างนี้ประกอบเข้าด้วยกัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่อดีตแฟนของน้องชายคุณโอปอ ได้นำชื่อ นะกาแฟมงคลไปจด เป็นเครื่องหมายการค้าของตัวเขาเองนั้นนะฮะ มันคนละเรื่องกับสูตรกาแฟ ด้วยความเคารพ ก็ คุณอดีต แฟนของน้องชายเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะครอบครอง เครื่องหมายการค้านี้ ไปอีกสิบปี นับตั้งแต่วันที่จดวันที่จดคือเก้ากันยายนสองห้าห้าหนึ่ง นะ
ต่ออายุได้ไหมครับ
ต่ออายุได้ทุกๆสิบปี ครับ ซึ่งตอนนี้ตามข่าวก็คุณโอปอก็ได้แยก ออกมาเป็นกาแฟของ ตัวท่านเองนะชื่อโอคอฟฟี่ ผมก็ยังไม่มีเวลาไปลองเลยว่า จะ อร่อยสักแค่ไหนคิดว่าเร็วๆนี้เราก็คงได้มีโอกาสต้องไป
เราจะไปด้วยกันเนาะว่าไปดูว่าเขามีตั้งห้าสาขาใช่ไหม
อืมต้องไปดูหน่อย
อ่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ว่าไอ้ที่เขาจะมีกรณีพิพาทฟ้องร้องกันยังไงเนี่ย
ก็คนละส่วน
ก็คนละส่วนกันแล้วก็เราก็จะลองติดตามข่าวแล้วก็มานั่งคุยกัน เหมือนเดิมคือ ผมก็จะพูดทุกครั้งนะฮะที่ จัดรายการเนี่ยว่า รายการนี้จัดขึ้นมาเหมือนเรามานั่งคุยกัน แล้วให้ท่านที่มีโอกาส ได้เข้ามาชม นะฮะเหมือนกับว่าท่านเนี่ยมานั่งฟังผมสองคนเนี่ยคุยกัน
อืม
พึมพำพึมพำอย่างเงี้ย แต่ว่าความมุ่งหมายของเราเนี่ยต้องการให้ ความรู้และทัศนคติตลอดจน
ที่ใกล้เคียงกับสภาพบังคับที่สุดนะ
นะฮะที่ใกล้เคียงครับสภาพที่สุดให้กับประชาชนเพื่อเป็นการศึกษา นะผมพวกผมสองคนนี้มิได้บังอาจ ทำตัวเป็น อาจารย์
กูรูอะไรต่างๆ
กูรูหรืออะไรต่างๆไม่ใช่เราสองคนเป็นนักกฎหมาย เราต้องการ ให้ประชาชนเนี่ยฮะ มีความรู้เรื่องกฎหมาย
เป็นมุมมองหนึ่ง
ประชาชนเป็นมุมมองหนึ่งเป็นมุมมองจากทางเรานะ
มุมมองเล็ก
สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นหลักของเรื่องต่างๆที่เราพูดแต่เขาพูดว่าเป็นการมองในมุมของเรา
ๆจุดประกายในบางมุมที่ บางคนไม่เห็น
ใช่
ก็ได้เห็นบ้างอย่างที่เช่นเนี่ยอย่างเครื่องหมายการค้าเนี่ย จะมีผลสภาพบังคับ ต่อเมื่อได้จดเท่านั้นนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้จดคุณใช้ไปเรื่อยๆยังไม่จดสภาพบังคับทางกฎหมายเกิดหรือเปล่า
มีเรียกว่าชื่อทางการค้า
อืม
แต่ มันก็ยังไม่ใช่เครื่องหมายการค้า
สภาพบังคับทางกฎหมายก็ยังไม่ถึงขั้น
ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่เป็นชื่อที่บุคคลใช้ดำเนินธุรกิจ เรียกว่าชื่อทางการค้า
จะไปจดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขา
จะไปจดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขา
ออกไปจดผลสภาพบังคับมีอยู่ถึงคดีอาญาเลยใช่ไหมฮะถ้า
มีครับ
เอาพวกนี้ไปใช้นะ
มีคือประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเจ็ดสองวงเล็บหนึ่งนะฮะคุ้มครองสิทธิการใช้ชื่อทางการค้า
อือฮึ
นะฮะคือถ้าท่านไปทำการค้า ท่านใช้ชื่อทางการค้า อยู่ดีคนอื่นจะมาลอกเลียน และชุบมือเปิบเอาไปใช้ก็ต้องเจอกันหน่อย
ทีนี้ไปเอาไปใช้ต้องเป็นบุคคลยังไงบ้างเป็นบุคคลนิติบุคคลหรือว่าเป็นเด็กทารกหรืออะไรยังไง
คน
ลักษณะ
คนที่เอาไปใช้มันเป็นได้ทั้งหมด
อ๋อเป็นรูปแบบ
แต่ถ้าเผื่อ เจ้าของชื่อทางการค้าเนี่ยนะฮะย่อมมีสิทธิ์มากกว่าคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของชื่อทางการค้า
ดู ดูจากอะไรเป็นหลัก
การที่มีกิจการและมีการทำทะเบียนพาณิชย์เนี่ยเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าท่านเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในชื่อทางการค้า
นะครับแล้วทะเบียนพาณิชย์กับทะเบียนทางการค้านี่อยู่ในหมวดเดียวกันไหม
ทะเบียนพาณิชย์กับทะเบียนการค้าก็เหมือนกันนะ
อ๋อ
ก็เหมือนกันนะ
แต่เขาจดคนละที่นะ
จบคนจบคนละที่
อ๋อครับเดี๋ยวจะถามในมุมมองอีกมุมหนึ่งว่ารายละเอียดที่ที่ท่านผู้ชมผู้ฟังจะได้รับเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับในส่วนรายละเอียดยังไงสงสัยยังไงก็อาจจะโพสต์ทิ้งไว้บ้างก็ได้เนาะใน YouTube ถ้าเราไปอ่านแล้วก็เดี๋ยวมานั่งวิเคราะห์ค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมได้ในส่วนของเครื่องหมายทางการค้าว่ายังไงบ้างมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้างอะไรชีวิตประจำวันเพราะเราดูชื่อผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆเราก็เน้นจากเครื่องหมายทางการค้าทั้งสิ้น
ใช่
ไม่ว่าชื่อเรียกทางการค้านั้นจะจดหรือไม่ก็ตามเราก็ต้องดูชื่อก่อนว่าสินค้านั้นชื่ออะไร
ใช่ใช่
ฝากซื้อได้ถูกใช่ไหม
ใช่ใช่
เออไม่งั้นเราก็ฝากซื้อไม่ถูกอ่ะอยากอยากกินน้ำพริกน้ำพริกยี่ห้ออะไรอ่ะแค่น้ำพริกเผานี่ก็เยอะแล้วนะใช่ไหม
ใช่
ขนมก็หลายยี่ห้อมันฝรั่งกินกันเยอะที่สุดเลยนะมีกี่ยี่ห้ออ่า
เพียบ
อ่าแล้วคนที่ชอบก็มีไม่กี่ยี่ห้อแต่หลักๆนี่ที่แข่งกันเป็นซองก็มีสองยี่ห้อนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าแต่
ใช่
เราไม่ต้องพูดเยอะ
โคตรเค็มเลยอะ
อ่า
กินแล้วเป็นไตวายอ่ะอืม
แต่แต่ถ้าเป็นกล่องก็หลายยี่ห้อหน่อยเพราะมาจากนำเข้ามาจากแถวมาเลบ้างฟิลิปปินส์บ้างนะสิงคโปร์บ้างเดี๋ยวนี้เริ่มเข้ามาเยอะมากกว่านะ
ก็เยอะแล้วไหนยังมีพวกกระป๋องกลมๆเนี่ย
นั่นน่ะจี
ใช่ไหม
เอ็ม โอ นั้น
อ่า
อ่าพูดไปยาวนะเดี๋ยวไปเรื่องอื่นทีนี้เดี๋ยวเรามานั่งมองว่าต่อกลับมา
เออ อืม
เรื่องเครื่องหมายทางการค้าการการที่จะมองเป็นเครื่องหมายทางการค้าหรือไม่ เราจะมีลักษณะมุมมองแบบไหนอย่างไร สภาพบังคับคุ้มครองไปถึงแค่ไหน
ต้องจดทะเบียนไงถ้าจะเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้าอย่างเช่นที่ อดีตแฟน ของน้องชายคุณโอปอล์เนี่ย เป็นเจ้าของอยู่ปัจจุบันเนี่ยคือเขาได้นำไปจดทะเบียน เครื่องหมายการค้า ไว้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ เนี่ย ที่สำนักเครื่องหมายการค้ากรมทรัพย์สินทางปัญญา เขาก็ได้เป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้า จากวันที่จดสิบปี แล้วก็ต่ออายุได้ เป็นเจ้าของ หมายความว่าคนอื่น เอาสัญลักษณ์นี้ไปใช้ไม่ได้
ครับแล้วมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเครื่องหมายทางการค้าบ้างครับ ที่ว่ามีส่วนเกี่ยวพันเชื่อมโยงมาเรื่อยๆนะครับ
สิ่งเกี่ยวกับเชื่อมโยงแล้วก็มีรูปรอยประดิษฐ์รูปรอยประดิษฐ์ ก็คล้ายๆเครื่องหมายการค้าแต่ไม่ใช่เครื่องหมายการค้า รูปรอยประดิษฐ์ ไม่ใช่ เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนแต่ว่าเป็นสิ่งหนึ่ง ที่ผู้ที่เป็นเจ้าของรูปลายประดิษฐ์นั้นนำไปใช้ได้ซึ่งเราจะได้ค้นคว้า มาคุยกันให้ท่านฟังในโอกาสต่อไป
ว่ามันมันมีความเกี่ยวโยงยังไงบ้างกับลิขสิทธิ์
ครับ
สิทธิบัตร
ครับ
นะทรัพย์มันอยู่ในกลุ่มของทรัพย์สินทางปัญญา และทีนี้มันจะสอดคล้องเกี่ยวเนื่องกับกฎหมายฉบับใดส่วนใดบ้าง เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันเป็น ส่วนๆไปใช่ไหม
ใช่แล้วก็มานั่งพึมพำพึมพำให้ท่านฟังกันแหละอีกอะ
แล้วเรามีอะไรจะนำเสนอท่านฟังไหมครับ
ก็ ตอนนี้ก็ ขอให้ท่านลองติดตามนะฮะกรณีคุณ โอปอ กับอดีต แฟนของน้องชายว่าจะมีทิศทางไปทางไหน ส่วนพวกผมสองคนก็จะคอยติดตามแล้วก็ถ้ามีโอกาส
จะนำมาเสนอ
ก็จะนำมาเสนอท่านอีก
เป็นระยะระยะนะครับ
นะฮะซึ่งขอพูดไว้ในท้ายสุดนี้ว่าที่เรามานั่งคุยกันเนี่ย เพื่อให้ท่านได้มีโอกาสเข้ามาฟังเพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้นะฮะแล้วก็ทัศนคติ เป็นความรู้ทางด้านกฎหมาย ให้กับท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามานั่งฟัง ครับผม
ครับขอบคุณขอบคุณ